สวัสดีครับ อ่า ทีนี้หลังจากที่เราทดลอง อ่า ตะกี้ที่เราทำกล้องลองดูนะครับ ทีนี้ เราลองมาทดสอบดูเนาะ ว่า กล้องของเราจะมองเห็นอะไรได้บ้างนะครับ ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าสำหรับการดู ทุกสิ่งทุกอย่างบนพื้นโลกเนี่ย กล้องดูดาวจะทำได้ไม่ค่อยดีนัก เพราะว่า จะให้ภาพกลับหัวแน่นอนนะครับ อ่ะ อันนี้เราก็เล็งไปที่ต้นมะพร้าวน้ำหอมของเรานะครับ ก็จะ เห็นว่า เป็นจุดสว่างสว่างตรงนั้นมองไม่เห็นเลยนะครับ แทบจะมองอะไรไม่เห็นเลยนะครับ นะ ก็เห็นเบาๆนะครับ อันนี้ ใช้แสงเต็มนะ ไม่ผ่านแผ่นกรองนะ นะครับ เดี๋ยวเรา snap ภาพมาหน่อยแล้วกันเนาะ อ่านะครับ เราก็ snap ภาพไว้แล้ว เดี๋ยวค่อยเอามาประกอบนะครับ อันนี้ก็คือ เราแทบจะไม่เห็นอะไรเลย นอกจากจุดขาวๆนะครับ ในกล้อง แต่ว่าใน กล้องตัวนู้นกล้องที่ถ่ายจริงๆก็พอจะเห็นบ้างนะครับ นอกจากจุดขาวๆ นอกจากที่เป็นฝ้าขาวๆ เนื่องจากแสงนะครับ อ่ะ หลังจากนี้เดี๋ยวเราก็ค่อยเอาแผ่นกรองแสงไปใส่ดูนะครับ อืม พอใส่แผ่นกรองแสงเข้าไปก็ดูไม่รู้เรื่องเหมือนเดิมนะครับ อาจ อ่า ไม่รู้บางทีก็ ไม่รู้มัน error ตรงไหนนะครับ อืม แต่สายตาเนี่ยพอดูได้นะ เดี๋ยวเราขอ snap ไว้ก่อนนะครับ อ่ะ ต่อไปเราก็ลองมาดูผ่านกล้องมือถือกันเลยนะครับ อ่ะ เห็นไหมครับว่า อันนี้ก็พอจะมองเห็นเนาะ แต่ว่าจะดูไม่รู้เรื่องเท่าไหร่เนาะ นะ เห็นไหมครับ ที่จุดสว่างสว่างเนื่องจากว่ามันเป็นแสงอะนะครับ รับแสงตรงมานะครับ อันเนี้ย อืม ก็หลังจากที่เรา เอ่อ ใช้แผ่นกรองแสงปิดไว้ ในกล้องจะมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าตาเปล่าเนี่ยจะมองเห็นค่อนข้างจะ ดีขึ้นนะครับ ก็อย่างที่บอกไว้แล้วนะครับว่ากล้องโทรทัศน์ตัวนี้ก็เรียกว่าเป็น ของเล่นคนรวยนะครับ อันนี้นะครับ ก็เลนส์อันเดิมที่เอามารีวิวตะกี้นะครับ เป็น Plössl ขนาด ยี่สิบห้า มิลนะครับ แต่ eye cup ตรงนี้นะครับ มันสามารถที่จะ เปลี่ยนได้นะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ ถ้าเกิดว่าต่อกับกล้องแนบกับกล้องอันนี้ก็ใช้แบบนี้ ถ้าเกิดว่าใช้ตามองก็ ใช้ eye cup แบบนี้นะครับ อืม ก็ รีวิวให้ดูเนาะเดี๋ยว ค่อยทดลองกับการดูดาวจริงๆนะครับอันนี้ ใช้กับเอ่ออะไรนะ ก็อย่างที่บอกครับว่ากล้องดูดาวเนี่ยไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ที่จะใช้กับ วัตถุบนพื้นโลกนะครับเดี๋ยว โอกาสอากาศดีๆก็ค่อย ติดตามรับชมกันนะครับว่า เอ่อไอ้แผ่นกรองแสงที่ ดี ไอ วาย ขึ้นมานะครับว่า โอเคไหมถ้าไม่โอเคเดี๋ยวก็จะค่อยใช้แบบ เจาะรูเฉยๆนะครับขอบคุณที่ให้เกียรติติดตามรับชมครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ